ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับพยากรณ์ไปพร้อมๆกันกับศาสตร์นะครับตามหลักโหราศาสตร์โบราณ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับสัญลักษณ์วันนี้นะครับของเราก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เรียกว่า หางปลานะครับหรือหางลูกศรนะครับ ลักษณะหางปลานะครับหรือหางลูกศรเนี่ยก็จะอยู่ นะครับตรงบริเวณต้นกำเนิดของเส้นที่เรียกว่าเส้นใจนี่แหละนะครับเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับหางปลา ลักษณะเส้นนี้นะครับ ถือว่าเป็นลักษณะของเส้นที่เป็นมงคล อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่เกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ชอบนะครับ เป็นลูกน้องใครนะครับมี เหมือนลักษณะนะครับเป้าหมาย ในชีวิตเนี่ยเป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะจุดเริ่มต้นของเส้นนี่แหละนะครับ หางปลาหรือหางลูกศร ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะที่ โดดเด่นนะครับ โดดเด่นในทางเรื่องของส่วนมากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนี่แหละ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเส้นใจเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่นะครับบทตำรา ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ยผมก็จะ พาทุกท่านมาดูเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลักในชีวิต ในลายมือของเราก็จะมีอยู่3เส้นหลักนะครับมีเส้นชีวิต นะครับมีเส้นสมองแล้วก็มีเส้นใจ เส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยแหละก็จะลากผ่านลงมาเรื่อยๆนะครับเส้นชีวิตที่ดีตามตำราโหราศาสตร์นะครับเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับอันนี้ก็คือวาดให้ดูว่าเส้นชีวิตที่ดีแล้วก็เส้นชีวิตที่จะอายุยืนยาวก็คือลงมาถึงข้อนะครับให้ดูให้ดีนะครับ คนที่จะมีอายุยืนยาวเนี่ยเส้นชีวิตจะมาลักษณะถึงข้อ แล้วก็เส้นชีวิตนะครับทีนี้มาดูว่า ดีที่ไม่ดีนี่เป็นยังไงที่ไม่ดีนะครับยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างนะครับเส้นที่ไม่ดีของเส้นชีวิตเส้นแรกก็คือมีเส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับ2เส้นชีวิตที่เป็นเกาะ นะครับเป็นรูปเกาะลักษณะนี้แหละนะครับมีเส้นที่วิ่งมาแล้วก็เป็นเกาะอันนี้ก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมดนะครับตับไตไส้พุงปอดเบาหวานความดันทั้งหมดนะครับไม่ดี หรือลักษณะเส้นที่วิ่งมาแล้วก็เส้นไม่ต่อเอาง่ายๆนะครับให้ดูง่ายๆเส้นไม่ต่อหรือขาดนี่แหละ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสนะครับที่จะเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับให้ระมัดระวังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิต เส้นที่2ทีนี้นะครับ จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นสมองนี่ของใครนะครับที่ยาวแสดงว่าเป็นปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดีนะครับแต่ว่าเส้นเหมือนกันนะครับจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ไม่มีเส้นที่ ไม่ดีนะครับเส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีเส้นใจนะครับปลายเส้นที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้มาดูลักษณะนะครับสัญลักษณ์หางปลาหรือหางลูกศรนะครับที่อยู่ต้นกำเนิดของเส้นนี่แหละนะครับต้นกำเนิดของเส้นใจนี่แหละนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือใต้เนินพุธนี่แหละนะครับลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าเป็นคนรักอิสระนะครับมีเป้าหมายในชีวิตนะครับลักษณะของใครที่มีเส้นหางปลาหรือหางลูกศรนะครับทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับข้อที่1เขาบอกว่าไม่ชอบอยู่ใต้คำสั่งใครนะครับพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่งง่ายๆนะครับเอาง่ายๆก็คือไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2นะครับส่วนมากลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็คือไม่ชอบเป็นอยู่ใต้คำสั่งใครแหละก็ต้องมาเปิดร้านเปิดธุรกิจเปิดโรงงานเป็นของตัวเองนะครับข้อที่3นะครับพวกนี้จะมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำอะไรให้สำเร็จในสูงกว่าคนอื่นนะครับเอาง่ายๆก็คือทำคนอื่นทำแค่ 50% ตัวเองต้อง 100% หรือคนอื่น 100% ตัวเองต้อง 200% นะครับข้อที่4นะครับเขาบอกว่ามีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับคิดนอกกรอบนะครับไม่คิดในกรอบคิดที่จะเพื่อที่จะสร้างกำไรหรือสร้างรายได้ให้กับตัวเองนี่แหละนะครับคิดแบบตรงกันข้ามกับคนอื่นนะครับที่เขาคิดนะครับข้อที่5เขาบอกว่าลักษณะก็คือเป็นชอบทำอาชีพอิสระนะครับเพราะว่าลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้เป็นคนรักอิสระนะครับมีเป้าหมายที่จะวิ่งชนให้กับความก้าวหน้าหรือความสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่เรียกว่าลายมือที่เป็นมงคลอีกลายมือหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ